สันติสุขจงมีแด่คุณยินดีต้อนรับสู่ตอนถัดไป ฝนโปรยลงมาเบาๆหน้าโกดังแจกข้าวสารการกุศลเด็กสองคนยืนกอดกันแน่นเสื้อผ้าขาดเก่ามือเล็กๆสั่นด้วยความหิวพี่ชายก้มหน้าแน่นส่วนเด็กผู้หญิงเงยหน้ามองถุงข้าวสารราวกับมันคือความหวังสุดท้ายในชีวิตเสียงท้องร้องดังแข่งกับเสียงฝนแต่ทั้งคู่ยังคงยืนรออย่างสุภาพไม่กล้าขอมากไปกว่าที่ควรได้ เมื่อถึงคิวพี่ชายพูดด้วยเสียงแผ่วว่าพวกเขาเป็นกำพร้าแม่จากไปนานแล้วเหลือเพียงกันและกันเขายื่นกระดาษใบเล็กที่พับอย่างประณีตออกมาพร้อมถุงผ้าเก่าๆในนั้นมีจดหมายหนึ่งฉบับเขาบอกเพียงว่ามีคนฝากให้มอบให้เจ้าของที่นี่แล้วก้มศีรษะขอบคุณทั้งที่ยังไม่ได้รับอะไร ด้านในโกดังชายวัยกลางคนผู้เป็นมหาเศรษฐียืนตรวจงานด้วยสีหน้าเย็นชาเขาคุ้นชินกับการให้ทานเป็นพิธีไม่เคยหยุดมองสายตาของผู้รับจริงๆจนกระทั่งพนักงานนำจดหมายพับยับฉบับนั้นมาวางไว้ตรงหน้าเขาไม่ได้สนใจในตอนแรกแต่เมื่อเห็นลายมือบนซองหัวใจกลับสะดุดวูบราวกับมีใครดึงความทรงจำที่ถูกฝังไว้ออกมาอย่างแรง เขาเปิดอ่านช้าๆตัวอักษรไม่สวยแต่เต็มไปด้วยความจริงใจทุกประโยคเหมือนคมมีดค่อยๆเฉือนผ่านกำแพงน้ำแข็งในใจภาพอดีตที่เขาพยายามลืมผุดขึ้นทีละฉากมือที่เคยมั่นคงเริ่มสั่นเสียงรอบตัวเงียบหายไปเหลือเพียงลมหายใจที่หนักอึ้งและน้ำตาที่เอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว ข้างนอกเด็กสองพี่น้องยังยืนรอถุงข้าวสารใบหน้าเปื้อนฝนและฝุ่นแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความหวังเล็กๆที่ยังไม่ดับขณะเดียวกันภายในโกดังมหาเศรษฐีคนนั้นทรุดตัวลงช้าๆเขากำจดหมายแน่นราวกับกลัวมันจะหายไปเสียงสะอื้นหลุดออกมาท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคนและในวินาทีนั้นเองความลับบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผยเสียงสะอื้นของเขาทำให้พนักงานทั้งโกดังหยุดนิ่งไม่มีใครเคยเห็นมหาเศรษฐีผู้แข็งแกร่งคนนี้ร้องไห้มาก่อนเขาพยายามยืนขึ้นแต่ขากลับไร้แรงดวงตาแดงก่ำจ้องไปที่จดหมายราวกับมันมีชีวิตประโยคสุดท้ายในนั้นสั่นสะเทือนหัวใจเขาอย่างรุนแรงจนต้องยกมือปิดปากกลั้นเสียงสะอื้นที่ไหลออกมาไม่หยุดเขาเงยหน้าขึ้นช้าๆแล้วถามด้วยเสียงแหบพร่าเด็กสองคนนั้นอยู่ที่ไหนพนักงานรีบชี้ไปด้านนอกเมื่อเขามองผ่านกระจกเห็นพี่น้องกำพร้ายืนกอดกันอยู่ใต้ชายคาเล็กๆพร้อมถุงผ้าเก่าที่แทบไม่มีอะไรอยู่ข้างในภาพนั้นซ้อนทับกับความทรงจำในอดีตทันทีเด็กชายคนหนึ่งที่เคยยืนขอข้าวสารด้วยสายตาแบบเดียวกันเด็กหญิงที่เคยจับมือเขาแน่นไม่ยอมปล่อย มหาเศรษฐีเดินออกไปอย่างไม่สนใจฝนที่เริ่มตกหนักขึ้นทุกก้าวหนักอึ้งราวกับแบกอดีตทั้งชีวิตไว้บนบ่าเด็กสองพี่น้องตกใจเมื่อเห็นชายผู้มีอำนาจยืนอยู่ตรงหน้าพี่ชายรีบก้มศีรษะเด็กหญิงกำชายเสื้อพี่แน่นดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวว่าจะทำอะไรผิด เขาคุกเข่าลงตรงหน้าพวกเขาทั้งที่ผู้คนรอบข้างเริ่มซุบซิบด้วยความไม่เชื่อสายตาน้ำตาหยดลงบนพื้นปูนเขาถามชื่อของพวกเขาด้วยเสียงสั่นเด็กชายตอบอย่างสุภาพพร้อมเล่าว่าจดหมายนั้นเป็นของแม่ก่อนจะเสียชีวิตฝากให้ส่งหาคนคนหนึ่งที่เธอไม่เคยได้พบอีกเลย เมื่อได้ยินคำว่าแม่หัวใจเขาเหมือนถูกกระชากเขาหลับตาแน่นภาพผู้หญิงในอดีตผุดขึ้นพร้อมคำสัญญาที่ไม่เคยทำสำเร็จมือของเขาเอื้อมไปแตะศีรษะเด็กทั้งสองอย่างแผ่วเบาราวกับกลัวว่าทั้งคู่จะหายไปถ้าแตะแรงเกินไป ฝนยังคงตกไม่หยุดเสียงสะอื้นผสมกับเสียงหยดน้ำเด็กสองพี่น้องมองหน้ากันอย่างงุนงงไม่รู้ว่าจดหมายเพียงฉบับเดียวจะเปลี่ยนชีวิตของชายตรงหน้าได้ถึงเพียงนี้ และในขณะที่มหาเศรษฐีกำลังจะเอ่ยบางสิ่งออกมา ความจริงที่ถูกซ่อนมานานกำลังจะเปลี่ยนชะตากรรมของทุกคนเขาเปิดจดหมายอ่านซ้ำอีกครั้งท่ามกลางสายฝนตัวอักษรเลอะเลือนแต่ความหมายชัดเจนทุกคำ มันพูดถึงคืนหนึ่งในอดีตคืนที่ความยากจนความกลัวและการตัดสินใจผิดพลาดได้แยกคนสองคนออกจากกันตลอดกาลลมหายใจของเขาขาดห้วง ริมฝีปากสั่นเมื่ออ่านถึงบรรทัดที่กล่าวถึงเด็กสองคนที่แม่ยอมแลกทุกอย่างเพื่อปกป้อง เขาเงยหน้ามองเด็กทั้งคู่ใหม่อีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่สายตาของผู้ให้ทานแต่เป็นสายตาของคนที่กำลังค้นหาบางสิ่งที่หายไปนานหลายสิบปีเด็กชายมีแววตาเด็ดเดี่ยวแบบที่เขาเคยมีเด็กหญิงมีรอยยิ้มบางๆที่คล้ายใครบางคนในความทรงจำมือของเขาสั่นยิ่งกว่าเดิม พนักงานพยายามเข้ามาช่วยพยุงแต่เขาส่ายหน้าเบาๆขออยู่ตรงนั้นเขาถามถึงชีวิตของพวกเขาตั้งแต่วันที่แม่ล้มป่วยวันที่ไม่มีข้าวกินวันที่ต้องเดินจากหมู่บ้านมาไกลเพียงเพื่อขอข้าวสารหนึ่งถุงเด็กชายเล่าด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายแต่ทุกคำเหมือนค้อนหนักที่ทุบหัวใจมหาเศรษฐีซ้ำแล้วซ้ำเล่ารอบตัวเงียบงันผู้คนเริ่มมุงดูไม่มีใครกล้าพูดแทรกขณะที่เขาควักผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาอย่างไม่อายใครเขาเอ่ยขอโทษเบาๆคำขอโทษที่ไม่ได้มีไว้ให้เด็กตรงหน้าเพียงอย่างเดียวแต่เป็นคำขอโทษต่ออดีตต่อคำสัญญาที่ไม่เคยรักษา เขาสั่งให้เตรียมรถทันทีแต่ก่อนจะลุกขึ้นเขาจับมือเด็กทั้งสองไว้แน่นอบอุ่นอย่างที่พวกเขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนเด็กหญิงเงยหน้ามองเขาอย่างลังเลราวกับอยากถามอะไรบางอย่างแต่ไม่กล้าเอ่ย ฝนเริ่มซาแต่บรรยากาศกลับหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิมไม่มีใครรู้ว่ามหาเศรษฐีกำลังจะพาเด็กกำพร้าทั้งสองไปที่ไหนไม่มีใครรู้ว่าความจริงในจดหมายนั้นลึกซึ้งเพียงใด และเมื่อรถคันหรูค่อยๆเคลื่อนออกจากโกดังเรื่องราวที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นรถคันหรูแล่นฝ่าถนนเปียกฝนอย่างเงียบงันภายในรถมีเพียงเสียงลมหายใจของทั้งสามคนเด็กสองพี่น้องนั่งชิดกันแน่นมือเล็กกำชายเสื้อเก่าเหมือนกลัวว่าทุกอย่างตรงหน้านี้จะเป็นเพียงความฝันมหาเศรษฐีนั่งนิ่งดวงตาจ้องออกไปนอกหน้าต่างแต่ภาพที่เห็นกลับไม่ใช่ถนน หากเป็นอดีตที่เขาพยายามหนีมาตลอดชีวิตเขานึกถึงวันที่จากไปโดยไม่หันกลับวันที่เลือกความทะเยอทะยานมากกว่าความรับผิดชอบวันที่ทิ้งผู้หญิงคนหนึ่งไว้พร้อมคำสัญญาที่ไม่เคยทำได้จริงจดหมายฉบับนั้นเหมือนสะพานที่เชื่อมอดีตกับปัจจุบันอย่างโหดร้ายแต่ก็จริงใจเกินกว่าจะปฏิเสธ รถหยุดหน้าคฤหาสน์หลังใหญ่ประตูเหล็กเปิดออกช้าๆเด็กทั้งสองมองตะลึงกับสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบแสงไฟสว่างจ้ามหาเศรษฐีลงจากรถแล้วหันมามองพวกเขาก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนลงอย่างที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อนบอกให้ตามเขาเข้ามาไม่ต้องกลัวภายในบ้านคนรับใช้หยุดนิ่งเมื่อเห็นเด็กกำพร้าเปียกฝนเดินตามนายของตนเข้ามาไม่มีใครกล้าถามมหาเศรษฐีพาพวกเขาไปนั่งที่ห้องรับแขกใหญ่สั่งให้เตรียมผ้าแห้งอาหารร้อนและนมอุ่นเด็กหญิงมองอาหารตรงหน้าด้วยสายตาลังเลเหมือนไม่แน่ใจว่าตนมีสิทธิ์แตะต้องหรือไม่ เขาสังเกตเห็นท่าทางนั้นหัวใจเจ็บวาบอีกครั้งเขาบอกให้กินเถอะเสียงนั้นสั่นเล็กน้อยเด็กทั้งสองเริ่มกินอย่าง ช้าๆแต่ความหิวที่สะสมมานานทำให้มือสั่นน้ำตาไหลเงียบๆโดยไม่รู้ตัวมหาเศรษฐีหันหน้าไปทางอื่นพยายามกลั้นความรู้สึกที่กำลังท่วมท้น หลังจากนั้นเขาหยิบจดหมายออกมาอีกครั้งวางไว้บนโต๊ะกลางห้องเหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ดวงตาเขาจ้องไปที่เด็กสองพี่น้องก่อนจะถามคำถามหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศทั้งห้องตึงเครียดขึ้นมาทันที คำถามที่อาจเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาลเขาถามด้วยเสียงต่ำแต่หนักแน่นว่าเด็กทั้งสองเคยรู้ไหมว่าพ่อของพวกเขาเป็นใครห้องทั้งห้องเงียบกริบเด็กชายชะงักมือที่กำลังถือช้อนก่อนจะส่ายหน้าเบาๆบอกว่ามีเพียงชื่อหนึ่งที่แม่เคยเอ่ยในยามหลับไหลชื่อที่เธอไม่เคยอธิบายต่อเด็กหญิงเสริมอย่างแผ่วเบาว่าแม่มักจะร้องไห้ทุกครั้งที่มองท้องฟ้ายามค่ำ มหาเศรษฐีหลับตาลงช้าๆชื่อนั้นตรงกับชื่อที่อยู่ในจดหมายทุกตัวอักษรหัวใจเขาเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บเขาลุกขึ้นเดินไปที่ตู้เก็บเอกสารเปิดลิ้นชักลึกสุดหยิบกรอบรูปเก่าๆออกมาภาพถ่ายซีดจางของผู้หญิงคนหนึ่งที่ยิ้มอ่อนโยนเขาวางกรอบรูปลงบนโต๊ะตรงหน้าเด็กทั้งสองมือสั่นเล็กน้อยราวกับกำลังยอมรับความจริงที่หลบหนีมานาน เด็กหญิงมองภาพนั้นดวงตาเบิกกว้างน้ำตาไหลทันทีเธอเอื้อมมือไปแตะกระจกอย่างแผ่วเบาเรียกคำว่าแม่ออกมาโดยไม่รู้ตัว เด็กชายกัดริมฝีปากแน่นพยายามกลั้นอารมณ์แต่หัวใจกลับสั่นไหวอย่างรุนแรงภาพในกรอบเหมือนภาพในความทรงจำที่เลือนรางของพวกเขา มหาเศรษฐีทรุดนั่งลงอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เพราะแรงกายหมดแต่เพราะหัวใจหนักอึ้งเกินจะยืนไหวเขาบอกว่ามีเรื่องราวมากมายที่ต้องเล่าเรื่องของความขลาดความผิดพลาด และการตัดสินใจที่แลกมาด้วยชีวิตของคนที่เขารักที่สุดคำพูดของเขาขาดเป็นช่วงๆแต่ทุกคำเต็มไปด้วยความจริง ด้านนอกลมพัดเบาๆฝนหยุดตกแล้วแสงแดดยามเย็นส่องลอดหน้าต่างเข้ามาแตะพื้นห้องเด็กสองพี่น้องนั่งนิ่งฟังทุกคำอย่างตั้งใจโดยไม่รู้เลยว่าทุกวินาทีที่ผ่านไปกำลังพาพวกเขาเข้าใกล้ความจริงบางอย่างมากขึ้น ความจริงที่เมื่อถูกเปิดเผยแล้วจะไม่มีใครสามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกเขาหันกลับมาช้าๆสายตาที่เคยแข็งกร้าวกลับเต็มไปด้วยความลังเลเขาบอกว่าเขาไม่กล้าขออะไรจากพวกเขาในตอนนี้ไม่กล้าพูดคำที่คนทั้งโลกอาจคาดเดาได้แต่เขาขอเพียงโอกาสโอกาสเล็กๆที่จะได้ดูแลได้ชดใช้ได้อยู่ใกล้ๆแม้จะในฐานะใดก็ตามเสียงนั้นสั่นจนแทบขาดหาย เด็กชายเงียบไปนานเขามองไปรอบห้องหรูที่ไม่คุ้นตาแล้วมองกลับมาที่ชายตรงหน้าแววตาไม่ได้มีความโลภหรือยินดีมีเพียงความสับสนของเด็กที่โตเร็วเกินวัยเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการเงินสิ่งที่เขาอยากรู้คือทำไมแม่ถึงต้องร้องไห้ทุกคืนทำไมถึงต้องอดทนอยู่คนเดียวจนวินาทีสุดท้าย คำถามนั้นเหมือนมีดที่แทงลึกยิ่งกว่าเดิมมหาเศรษฐีก้มหน้าลงยอมรับว่าตนเองเป็นเหตุผลทั้งหมดเขาบอกว่าความสำเร็จที่ผู้คนชื่นชมไม่เคยเติมเต็มช่องว่างนั้นได้เลยบ้านหลังใหญ่ไม่เคยอบอุ่นเพราะไม่มีเสียงเรียกที่เขารอคอยมาตลอดชีวิตเด็กหญิงค่อยๆขยับเข้ามาใกล้เธอไม่เข้าใจทุกอย่างแต่สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดที่คล้ายกันเธอถามเบาๆว่าแม่เคยมีความสุขไหมตอนอยู่กับเขามหาเศรษฐีเงยหน้าขึ้นน้ำตาไหลอีกครั้งเขาพยักหน้าบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตเขาแม้จะสั้นเกินไป บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปจากความตึงเครียดเป็นความเงียบที่อ่อนโยนแสงแดดเย็นๆทอดยาวบนพื้นเด็กสองพี่น้องนั่งนิ่งขณะที่ชายตรงหน้าพยายามรวบรวมความกล้าที่ไม่เคยมีมาก่อนเขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะพาพวกเขาไปที่สุสานไปพบแม่ไปพูดในสิ่งที่เขาไม่เคยพูดทันเวลา คำว่าพรุ่งนี้ทำให้หัวใจทุกคนสั่นไหวเพราะไม่มีใครรู้ว่าหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นยังเปราะบางราวกับแก้วแต่ในความเงียบนั้นความหวังเล็กๆกำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆและเรื่องราวของพวกเขายังห่างไกลจากบทสรุปคืนนั้นเงียบผิดปกติเด็กสองพี่น้องถูกจัดห้องพักเล็กๆใกล้กันผ้าห่มสะอาด และเตียงนุ่มทำให้พวกเขานอนไม่หลับความอบอุ่นที่ไม่คุ้นเคยทำให้ใจสั่นเด็กชายลุกขึ้นนั่งมองผ่านหน้าต่างออกไปเห็นแสงไฟในสวนเด็กหญิงกระซิบถามว่าเขาคิดอะไรเขาตอบเพียงว่าเขากลัวกลัวว่าพอตื่นขึ้นมาทุกอย่างจะหายไปเหมือนความฝัน อีกฟากหนึ่งของคฤหาสน์มหาเศรษฐีนั่งอยู่ในห้องทำงานจดหมายถูกวางไว้ตรงหน้าเขาไม่กล้าเก็บมันเข้าลิ้นชักกลัวว่าถ้าปิดมัน ความจริงจะหายไปเขาหยิบปากกาขึ้นมาเหมือนจะเขียนอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายก็วางลงถอนหายใจยาวเขามองรูปถ่ายเก่าอีกครั้งก่อนจะเอ่ยชื่อผู้หญิงคนนั้นออกมาเบาๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี เช้าตรู่แสงแดดอ่อนส่องเข้ามาเด็กสองพี่น้องนั่งรออยู่เงียบๆในห้องรับแขกพวกเขาสวมเสื้อผ้าใหม่ที่ยังรู้สึกแปลกตัวมหาเศรษฐีเดินลงมาพร้อมสีหน้าเคร่งขรึมแต่แววตากลับอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดเขาบอกว่ารถพร้อมแล้วและไม่มีใครบังคับถ้ายังไม่พร้อมเขาจะรอ เด็กชายมองหน้าน้องสาวก่อนจะพยักหน้าเบาๆทั้งสามคนขึ้นรถ โดยไม่มีคำพูดถนนยามเช้าเงียบสงบต้นไม้สองข้างทางไหวตามลมรถแล่นไปเรื่อยๆจนถึงสุสานเล็กๆนอกเมืองประตูเหล็กขึ้นสนิมเปิดออกพร้อมเสียงเอียดอาดที่ทำให้หัวใจหดตัว พวกเขาเดินไปหยุดหน้าหลุมศพหนึ่งป้ายชื่อเรียบง่ายเด็กหญิงคุกเข่าลงทันทีน้ำตาไหล โดยไม่ต้องมีคำพูดเด็กชายยืนตัวแข็งมหาเศรษฐียืนอยู่ด้านหลังห่างออกไปเพียงก้าวเดียวแต่เหมือนมีระยะห่างทั้งชีวิตเขารวบรวมลมหายใจเตรียมจะพูดบางสิ่งที่ติดค้างมานาน ลมพัดผ่านเบาๆใบไม้ไหวเสียงนกดังแผ่วๆเหมือนกำลังรอฟังคำสารภาพที่ไม่เคยถูกเอ่ย และในช่วงเวลานั้นเองการตัดสินใจสำคัญกำลังค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของทุกคน เขาคุกเข่าลงช้าๆข้างหลุมศพมือสั่นจนต้องวางลงกับพื้นหญ้าเย็นเฉียบคำพูดมากมายอัดแน่นอยู่ในอกแต่กลับไม่ยอมหลุดออกมาเด็กหญิงสะอื้นเงียบๆเอามือปาดน้ำตาเด็กชายยืนนิ่งดวงตาแข็งกร้าวแต่แดงก่ำเขามองชายตรงหน้าที่ไม่กล้ามองสบตาใคร มหาเศรษฐีสูดลมหายใจลึกก่อนจะเอ่ยขอโทษเสียงนั้นเบาจนแทบถูกลมพัดหายเขาขอโทษที่มาช้าขอโทษที่ปล่อยให้เธอสู้เพียงลำพังขอโทษที่ไม่เคยทำในสิ่งที่ควรทำน้ำตาหยดลงบนแผ่นหินหลอมรวมกับดินอย่างเงียบงัน เด็กชายถามขึ้นอย่างกระทันหันว่าแม่เคยเสียใจไหมที่รอคอยคำถามนั้นทำให้มหาเศรษฐีชะงักเขาส่ายหน้าเบาๆบอกว่าเธอไม่เคยโทษใครเธอเพียงหวังว่าลูกๆจะเติบโตอย่างเข้มแข็งเด็กหญิงฟังแล้วก้มหน้าลงแนบหน้าผากกับหลุมศพราวกับอยากส่งคำพูดไปถึงคนที่จากไป หลังจากนั้นไม่นานเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลังชายแปลกหน้าคนหนึ่งยืนอยู่ไม่ไกลสวมเสื้อคลุมสีเข้มสีหน้าลังเลเหมือนอยากเข้ามาแต่ไม่แน่ใจมหาเศรษฐีหันไปมองสายตาเปลี่ยนไปทันทีเหมือนจำบางอย่างได้ความเงียบกลับมาปกคลุมสุสานอีกครั้ง ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาใกล้เอ่ยชื่อผู้หญิงบนป้ายหลุมศพด้วยน้ำเสียงคุ้นเคยเขามองเด็กสองพี่น้องสลับกับมหาเศรษฐีก่อนจะพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศตึงเครียดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดประโยคที่บอกเป็นในว่าจดหมายฉบับนั้นอาจไม่ได้มีความลับเพียงเรื่องเดียวซ่อนอยู่ ลมพัดแรงขึ้นใบไม้ปลิวว่อนเด็กสองพี่น้องหันมองหน้ากันอย่างไม่เข้าใจขณะที่มหาเศรษฐีกำหมัดแน่น ความจริงอีกชั้นหนึ่งกำลังจะถูกเปิดเผยและเส้นทางข้างหน้าของพวกเขากำลังจะซับซ้อนยิ่งกว่าที่ใครคาดคิดไว้ชายแปลกหน้าหยุดยืนห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าวแววตาเขาฉายความลังเลปนความเจ็บปวดเขาบอกว่าเขาเคยรู้จักผู้หญิงคนนั้นดีเกินกว่าที่ใครจะคิดเด็กชายขมวดคิ้วทันทีส่วนเด็กหญิงลุกขึ้นยืนช้าๆหัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุมหาเศรษฐีจ้องชายคนนั้นเขม็งเหมือนกำลังต่อภาพในอดีตเข้าด้วยกัน ชายแปลกหน้าหยิบซองเอกสารเก่าๆออกมาจากเสื้อคลุมมุมซองเปื่อยยุ่ยจากกาลเวลาเขาบอกว่าจดหมายที่เด็กสองพี่น้องนำไปนั้นไม่ใช่ฉบับเดียวที่เธอเขียนไว้เธอฝากเขาเก็บอีกฉบับหนึ่งพร้อมกำชับว่าให้มอบก็ต่อเมื่อเด็กๆเติบโตพอจะรับฟังความจริงเสียงเขาสั่นเล็กน้อยเหมือนแบกรับภาระนี้มานานเกินไป มหาเศรษฐีลุกขึ้นยืนทันทีใบหน้าซีดเผือดเขาถามว่าทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกชายแปลกหน้าก้มหน้าตอบว่าเพราะคำขอร้องสุดท้ายของเธอคืออยากให้เขาเลือกเองว่าเมื่อไรความจริงควรถูกเปิดเผยเด็กชายก้าวมาข้างหน้าอย่างไม่กลัวถามว่าความจริงนั้นคืออะไรเสียงใสแต่หนักแน่นเกินวัย ลมพัดแรงอีกครั้งซองเอกสารถูกส่งจากมือหนึ่งสู่อีกมือหนึ่งอย่างเชื่องช้ามหาเศรษฐีรับมันไว้แต่ยังไม่กล้าเปิดเขารู้สึกเหมือนทุกการตัดสินใจต่อจากนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเด็กสองคนไปตลอดกาลเด็กหญิงมองซองนั้นด้วยสายตาหวาดหวั่นแต่ก็เต็มไปด้วยความคาดหวัง ชายแปลกหน้ามองภาพนั้นก่อนจะพูดเบาๆว่าเธอรักลูกมากกว่าสิ่งใดและทุกอย่างที่เธอทำล้วนเพื่อปกป้องพวกเขาแม้จะต้องแลกกับการถูกเข้าใจผิดก็ตามคำพูดนั้นทำให้มหาเศรษฐีกำซองแน่นหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ สุสานกลับมาเงียบงันอีกครั้งทุกสายตาจับจ้องไปที่ซองเอกสารเก่าๆใบนั้นไม่มีใครรู้ว่าเมื่อมันถูกเปิดออกจะเผยความจริงแบบใดจะเยียวยาหรือทำลายและในวินาทีนั้นเองการตัดสินใจครั้งสำคัญก็กำลังจะเกิดขึ้นมือของมหาเศรษฐีค้างอยู่กลางอากาศเขามองซองเอกสารนั้นอยู่นานราวกับมันหนักเกินกว่าจะถือเด็กชายกลืนน้ำลายเด็กหญิงขยับเข้ามาใกล้โดยไม่รู้ตัวชายแปลกหน้ายืนรออย่างเงียบๆไม่เร่งไม่พูดซ้ำเหมือนรู้ดีว่าช่วงเวลานี้ไม่อาจบีบคั้นได้ ในที่สุดมหาเศรษฐีก็เปิดซองอย่างช้าๆกระดาษด้านในซีดเหลืองตัวอักษรคุ้นตาจนหัวใจบีบแน่นประโยคแรกทำให้เขาต้องนั่งลงอีกครั้งเพราะมันไม่ใช่คำกล่าวโทษแต่เป็นคำขอร้องให้ให้อภัยเขาอ่านต่อเสียงในหัวสั่นไหวเมื่อพบว่ามีเรื่องหนึ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคืนสุดท้ายก่อนที่เธอจะจากไป เด็กชายสังเกตเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปเขาถามทันทีว่ามันเขียนว่าอะไรแต่มหาเศรษฐีเงียบไปดวงตาแดงกำมือกำกระดาษแน่นชายแปลกหน้าจึงเอ่ยเสริมว่าเธอไม่เคยต้องการให้ใครต้องเจ็บปวดจากความจริงนี้แต่เธอก็ไม่อยากให้ลูกๆเติบโตมาบนคำโกหกบรรยากาศในสุสานตึงเครียดขึ้นเด็กหญิงรู้สึกเหมือนหัวใจถูกดึงรั้งเธอถามด้วยเสียงสั่นว่าแม่ป่วยหนักกว่าที่พวกเขารู้หรือไม่ชายแปลกหน้าหลบสายตาเพียงชั่วครู่ก่อนจะพยักหน้าเบาๆบอกว่ามีบางอย่างที่เธอเลือกเก็บไว้คนเดียวเพื่อไม่ให้ลูกต้องกลัว มหาเศรษฐีเงยหน้าขึ้นมองเด็กทั้งสองสายตาเต็มไปด้วยความลังเลและปวดร้าวเขาพยายามจะพูดแต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอชายแปลกหน้าจึงบอกว่าถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่จำเป็นต้องอ่านต่อที่นี่ไม่จำเป็นต้องตัดสินใจตอนนี้ทุกคนยังมีเวลา ลมเริ่มพัดเย็นลงท้องฟ้าเปลี่ยนสีเป็นเทาอ่อนเหมือนฝนกำลังจะกลับมาอีกครั้งเด็กชายมองหลุมศพของแม่แล้วมองซองเอกสารในมือมหาเศรษฐีก่อนจะพูดว่าเขาอยากรู้ความจริงทั้งหมดไม่ว่าจะยากแค่ไหนเพราะแม่ไม่เคยสอนให้พวกเขาหนีความจริง คำพูดนั้นทำให้มหาเศรษฐีหลับตาลงสูดลมหายใจลึกเขารู้ดีว่าหลังจากนี้ไม่มีทางหันกลับได้อีกเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งสีหน้าก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนราวกับตัดสินใจบางอย่างแล้วแต่ก่อนที่เขาจะเอ่ยปากเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอย่างกระทันหันทำให้ทุกคนสะดุ้งพร้อมกันและชะตากรรมของพวกเขาก็ถูกแขวนค้างไว้อีกครั้ง เขาอ่านข้อความนั้นช้าๆใต้แสงไฟสลัวตัวอักษรเผยความจริงที่ถูกซ่อนมานานเอกสารระบุว่าทรัพย์สินส่วนหนึ่งของมูลนิธิถูกตั้งขึ้นในนามผู้หญิงคนนั้นเพื่อคุ้มครองเด็กทั้งสองจากเงื้อมือของเครือข่ายธุรกิจที่เคยพยายามใช้เธอเป็นเครื่องมือเมื่อเธอปฏิเสธเธอจึงถูกตัดออกจากทุกอย่างเหลือเพียงชีวิตเรียบง่ายและคำสัญญาที่ไม่มีใครรักษานอกจากเธอเอง มหาเศรษฐีอ่านต่อจนจบน้ำตาไหลเงียบๆเขาเงยหน้ามองเด็กทั้งสองและพูดความจริงทั้งหมดอย่างไม่ปิดบังเขาบอกว่ามีคนต้องการล้มล้างมูลนิธิต้องการยึดทรัพย์และต้องการลบชื่อเด็กทั้งสองออกจากเอกสารเพื่อให้ความผิดในอดีตถูกฝังไปตลอดกาลเด็กชายฟังอย่างตั้งใจไม่โกรธไม่โวยวายมีเพียงความหนักแน่นที่ค่อยๆก่อตัวเขาบอกว่าถ้าแม่เลือกปกป้องพวกเขาด้วยชีวิตเขาก็จะไม่หนีความจริงเช่นกัน คืนนั้นผ่านไปด้วยการเตรียมการอย่างเงียบงันทีมกฎหมายถูกเรียกมาเอกสารถูกจัดเรียงใหม่พยานเก่าถูกติดต่อชายแปลกหน้าซึ่งแท้จริงคือเพื่อนสนิทคนสุดท้ายของแม่เลือกยืนอยู่ข้างเด็กทั้งสองจนถึงที่สุดเขาเล่าว่าครั้งหนึ่งเธอเคยพูดว่าหากวันใดความจริงถูกเปิดเผยเธออยากให้ลูกๆได้ยืนด้วยศักดิ์ศรีไม่ใช่ด้วยความสงสารเช้าวันต่อมาข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดรถไม่ทราบฝ่ายวงเวียนรอบคฤหาสน์แต่ประตูยังคงปิดแน่นมหาเศรษฐีเรียกเด็กทั้งสองมานั่งตรงหน้าเขาบอกว่าจะโอนสิทธิ์ทุกอย่างที่ควรเป็นของพวกเขาอย่างถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่เพื่อซื้อใจแต่เพื่อคืนความยุติธรรมเด็กหญิงถามด้วยเสียงแผ่วว่าแม่จะภูมิใจไหมเขาพยักหน้าแน่นน้ำตาไหลอีกครั้งการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในห้องประชุมใหญ่เอกสารความจริงและพยานถูกวางบนโต๊ะเดียวกันคนที่เคยคิดว่าความลับจะไม่มีวันถูกเปิดเผยเริ่มเสียสีหน้าเมื่อชื่อของเด็กทั้งสองถูกอ่านออกมาชัดเจน ทุกอย่างที่พยายามปกปิดพังทลายลงต่อหน้าสาธารณชน มหาเศรษฐียืนขึ้นกล่าวขอโทษต่อหน้าทุกคนยอมรับความผิดพลาดในอดีต โดยไม่หาข้อแก้ตัวเสียงในห้องเงียบกริบก่อนจะตามมาด้วยความจริงที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ หลังจากวันนั้นโลกของเด็กสองพี่น้องเปลี่ยนไปแต่ไม่ใช่ในแบบที่ฉาบฉวยพวกเขาเลือกใช้ชีวิตเรียบง่ายต่อไปเรียนรู้เติบโต และช่วยเหลือคนอื่นผ่านมูลนิธิที่แม่เคยตั้งใจไว้มหาเศรษฐีไม่พยายามเร่งรัดความสัมพันธ์เขาอยู่ใกล้ในฐานะผู้ดูแลผู้เรียนรู้ และผู้ชดใช้ในทุกวันเล็กๆที่เหลืออยู่ วันหนึ่งพวกเขากลับไปที่สุสานอีกครั้งวางดอกไม้เรียบง่ายเด็กชายพูดกับหลุมศพว่าพวกเขาไม่ต้องข้าวสารการกุศลอีกต่อไปแต่จะเป็นคนที่ยื่นถุงข้าวให้ผู้อื่นเด็กหญิงยิ้มทั้งน้ำตาลมพัดเบาๆเหมือนคำตอบที่ไม่ต้องมีเสียง มหาเศรษฐียืนอยู่ด้านหลังเงยหน้ามองท้องฟ้าเขารู้ดีว่าบาดแผลในอดีตอาจไม่หายสนิทแต่ความจริงความรับผิดชอบและความรักที่ค่อยๆเติบโตจะทำให้ทุกก้าวต่อจากนี้มีความหมายและในความเงียบนั้นเขาได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเป็นครั้งแรกเสียงที่ไม่ร้องไห้อีกต่อไปแต่เต้นเพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง